พูดถึงคนเราสมัยนี้เป็นคนมักง่าย ทำอะไรง่ายๆ อย่างการให้ทานอย่างเงี้ยทำทานโอ้โหเฮโลกันไป ไม่ว่าจะทำมีในวัดมีการมีงานอะไรก็แล้วแต่ เฮโลกันไปง่าย มีตังก็มีเงินก็ทำได้ละให้ทาน บอกรักษาศีลไม่เอาหรอกศีล ยิ่งสมาธิยิ่งไม่เอากันใหญ่ บางคนเนี่ยไปเหมือนกันอยากจะนั่งอยากจะไปปฏิบัติธรรมเหมือนกัน พอไปเสร็จเออตรงเนี้ยไม่ถูกจริต มันยากเกินไปไม่ถูกจริตนะตอนนี้ สถานที่แห่งนี้เขาให้ต้องรักษาศีลก่อนนะถึงจะนั่งสมาธิได้เอาไม่เอาอะไม่ถูกจริต วนไปแต่ละที่ไป รักษาศีลนะ สมถะมีศีลแล้วก็ต้องมีสมถะแล้วถึงวิปัสสนาโอ้นี่ก็ไม่เอาไม่ถูกจริต จริตเป็นอะไรจริตยังไง ไม่รู้จากคำว่าจริต พุทธเจ้าจริตใน มีจริตมีหกจริต ไม่ถูกจริตนะไม่จริตอะไรของตัวเองรู้ตัวมั้งหรือเปล่าพูดว่าไม่ถูกจริตไม่ถูกอะไร ก็คือไม่ถูกใจตัวเองนั่นเองใช่ไหม จริตแบ่งเป็นหกอย่างก็คือพุทธ พุทธจริตก็คือพวกนี้จะเป็นคนฉลาด ฉลาด หัวไว บางคนก็เรียนหนังสือเก่งหัวไวคิดอะไรไว พวกนี้ ถ้าคนที่มีแต่พุทธจริตเนี่ยคนฉลาดเนี่ย คนฉลาดเนี่ยจะเสียตรงที่ ยึดมั่นถือมั่นสูง คนนี้จะคนฉลาด แล้วก็มีพุทธจริตก็มีศรัทธาจริต คนที่มีศรัทธาจริตเนี่ยจะเป็นคนงมงายเป็นคนโง่ใครพูดอะไรเชื่อหมด ใครพูดอะไรเชื่อหมดก็บอกพระองค์นั้นเป็นอรหันต์นะโอ้โหเฮโลกันไป โอ้อรหันต์นะเออคนนี้เหาะได้โอ้เชื่อว่าเขาเหาะได้งมงายว่าเหาะได้ เขาเหาะให้ดูหรือเปล่าก็ไม่มีบางคนก็ว่าโอ้ องค์เนี้ยใครๆก็ว่าเป็นอรหันต์แล้วใครที่ว่าเป็นอรหันต์ก็เชื่องมงาย อยู่ตรงไหนก็ดั้นด้นไปเห็นไหมพวกเนี้ยพวกศรัทธาจริตเนี่ย ศรัทธาแต่ไม่มีปัญญา แต่ถ้ามีศรัทธาจริตมันต้องคู่กับ พวกพุทธจริตเห็นไหม มันจะมีการไต่ตรองดูว่าเออมันจริงหรือเปล่าศรัทธามันก็ต้องคู่กับปัญญา ศรัทธาอย่างเดียวก็ไม่ได้จะโง่งมงาย ปัญญาอย่างเดียวก็ไม่ได้จะยึดมั่นถือมั่นมันต้องคู่กัน อะไรอย่างหนึ่งก็คือโลภะจริตพวกนี้โลภะโลภ จริงๆอ่ะคนเราทุกคนอ่ะมีทั้งหกจริตอยู่ในตัวเราเอง แต่ว่าใคร จะมีตัวไหนมากกว่ากันนะจริตก็คือจริยานั่นเองก็คือ อาการที่แสดงมากกว่าเรียกว่าไอ้นั่นเด่นในด้านใดด้านหนึ่งบางคน เด่นในด้านโลภะอะไรก็จะเอาหมดโลภะจริต แล้วบางคนก็ราคะจริต ราคะจริตเนี่ยไม่ใช่ว่าพวก พวกมักมากในกามไม่ใช่อย่างนั้นพวกราคะจริตคือพวกรักสวยรักงาม พวกรักสวยรักงามนี่ก็ คิดพิจารณาแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยก็คือทำอะไรเนี่ยพวกนี้จะเป็นเหมือนเป็นผู้ชายเหมือนกันนะแต่จะเป็นคนเรียบร้อย การบ้านการเรือนจัดดอกมงดอกไม้ พูดจาไพเราะอ่อนหวานในสมัยพุทธกาลก็มีอย่างพระ พระอานนท์อย่างเงี้ยเป็นคนเรียบร้อยเพราะว่าท่านเคยเกิดเป็นผู้หญิงมาหลายชาตินะ นิสัยเดิมของท่านก็ทำทำมาชาตินี้ถึงท่านจะ เป็น เป็นผู้ชายเนี่ยแต่ท่านก็เรียบร้อยทำอะไรก็เรียบร้อยหมด สามารถปฏิบัติ เป็นอุปถากพุทธเจ้าได้ก็เพราะท่านมีความรอบคอบ นี่คือพวก ราคะจริตแล้วก็จะมีพวก โทสะจริตนะพวกนี้ก็จะเป็นคนขี้โมโห ขี้โมโหแล้วก็จะมีอันนั้นก็คือ ไอ้พวกโมหะจริตพวกนี้หลงงมงายเหมือนกันนะไอ้พวก งมงายพวกนี้บางทีมันต้องศึกษาซะหน่อยมีอ่านหนังสือหนังหาจะได้ไม่งมงาย แต่พระพุทธเจ้าก็บอกละ ทั้งหกจริตเนี่ย กรรมฐานที่เหมาะสำหรับทั้งหกจริตนี่ก็คือ อานาปานสติก็คือกรรมฐานกองใหญ่นี่แหละกรรมฐานกองเนี้ย จริตยังไงก็ปฏิบัติได้หมดก็คือการมารู้ลมหายใจเห็นไหม คนที่อารมณ์ร้อนมารู้ลมหายใจเห็นไหมเขาก็จะเย็นลงเย็นลงเย็นลง พวกที่ พวกที่โลภะเหมือนกัน พอมีรู้ลมหายใจเข้านะ ความโลภก็จะลดลงพวกโทสะเหมือนกัน พอ มาดูลมหายใจเนี่ยโทสะมันก็มันก็จะลดลงนะ ทั้งหกจริตเนี่ยเหมาะสำหรับ อานาปานสติเนี่ยรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกนี่แหละ ตัวเนี้ยเหมาะกับทุกจริตเพราะฉะนั้นน่ะ ไอ้พวกที่บอกเออไม่ถูกจริตเนี่ยไม่ไม่นั่นน่ะแสดงว่าไม่ถูกใจ ไปตรงไหนก็ไม่ถูกไปตรงไหนก็ไม่ถูกเพราะมันยาก การปฏิบัติเนี่ยเราจะไปปฏิบัติที่ไหนก็แล้วแต่ ถ้าตรงนั้นไม่ไม่ ไม่เน้นเรื่องศีลเนี่ยก็รีบถอยออกมาเลย แสดงไม่ทำตามพระพุทธเจ้ามันต้องมีศีลถึงจะมีสมาธิ ถึงจะมีปัญญา ถ้าไปที่ไหนก็แล้วแต่ไม่สอนเรื่องศีลแล้วยังไงสบายๆไม่มีศีลบางคนบางที่ก็ศีลไม่ต้องสมถะเลยบางคนก็ ไม่ต้องศีลไม่ต้องสมถะไม่ต้องวิปัสสนาเลยนั่งไปก็นั่งคิดไปเด็ ถามว่ามันจะได้อะไร เราก็ต้องทำ ตามที่พระพุทธเจ้าสอน ที่มีปัญหากันเนี่ยในหลายๆรุ่น สมมุติสงฆ์ตอนเนี้ยที่มีปัญหากันนะก็ไม่ได้ทำตามคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า เกิดมาทั้งทีมีโอกาสแล้วได้มาบวชในพุทธศาสนาเนี่ยก็ยังไม่ทำ ยัง ไม่เอาคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าใช่ไหมตอนที่ตอนบวชครั้งแรกอะ ทุกคนก็ตั้งปฏิญาณไว้รับผ้ากาสาวพัสไว้เพื่อทำ ทุกนี้ให้แจ้งก็คือปฏิบัติเพื่อให้ถึงนิพพานใช่ไหมแต่ละคน สมมุติสงฆ์แต่ละ รูปที่มาปฏิบัติอย่างเงี้ยมาด้วยอะไรอ่ะบางคนก็มา บางคนเนี่ยตั้งใจมาตั้งใจมาเพื่อจะมาเรียนเพราะบ้านจนครอบครัวจนเอามาเรียนหนังสืออาศัยวัดมาเรียนหนังสืออันนี้คือพวกนี้เขามีเจตนาละ ว่าไม่มีเงินมาหา อาศัยผ้าเหลือง เพื่อจะมาเรียนหนังสือเอาบางคนก็จบไปจบปริญญาไป ลาสิกขาไป ไปทำมาหากินไปเอานี่ไม่ว่ากันเพราะเนี่ยเขามีเหตุผลที่จะมาทำแบบนี้ แต่บางบางรูปสมมติสมบางบางรูปอย่างเงี้ยมา มาเรียนหนังสือจริงมาเรียนจริงเห็นเห็นหนทางเห็นลู่ทาง ได้ยิ่งไปเรียนสูงๆอย่างเงี้ยมีได้ยศได้ตำแหน่งหาเงินง่าย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เข้ามาปุ๊บบวชมาปุ๊บเนี่ยอย่างที่บอกบวชมาเขาเป็นสมมุติสงฆ์นะคะ สงฆ์ก็มีสองอย่างคือสมมุติสงฆ์กับสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า บวชมานานแค่ไหนถ้าไม่ปฏิบัติตามคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า ปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญาก็ยังเป็นสมมุติสงฆ์อยู่ไม่ว่าจะปรริญญาเท่าไหร่ ปรริญญาแปดปรริญญาเก้าเป็นเจ้าคุณ เป็นท่านสมเด็จเป็นเจ้าคณะทั้งหลายทั้งปวงเห็นไหมก็ยังเป็นแค่สมมุติสงฆ์เห็นไหม เนี่ยพวกนี้ก็เอาผ้าเหลืองมาหากินเห็นไหมไม่ได้ปฏิบัติตามคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าเลย แทนที่จะมาเพื่อปฏิบัติตามคำสั่งสอนพระเจ้าพระพุทธเจ้าบอก หน้าที่ของสงฆ์นี่มีสองอย่างก็คือ คันตธุระกับวิปัสสนาธุระก็คือคันตธุระนี่ก็คือเรียนปริยัติก่อนเรียนปริยัติให้เข้าใจในทั้งหมดนะ เรียน หน้าที่ของสงฆ์มีอะไรมั่งมัน ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อเนี่ยต้องทำให้ได้นี่คือหน้าที่หน้าที่ ที่จะต้องปฏิบัติ ปฏิบัติ ศึกษาพระธรรมวินัยให้รู้ว่าอันไหนที่สงฆ์ทำได้ทำไม่ได้ให้เรารู้รู้วัดปฏิบัติ วัดปฏิบัติของสงฆ์ ที่สามารถทำได้ เรียนปริยัติเสร็จแล้วก็ต้องมาปฏิบัติก็คือปฏิบัติก็คือมานั่งสมาธินี่แหละมาดูลมหายใจลมเข้าลมออกเนี่ยหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ ดูลมเห็นไหมในเมื่อศีลดีแล้วเห็นไหมปริยัติเสร็จนะเราก็มาปฏิบัติละมาดู ตามที่พระพุทธเจ้าสอนก็คือมาดูอานาปานสตินี่แหละ ก็คือศีลสมาธิปัญญาปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปด พระพุทธเจ้าก็สอนมาเรียบร้อยตัวเองก็เรียนมาหมดแล้วแต่ไม่ทำตาม แม้ก็เลยไม่เกิดปฏิเวทก็คือไม่เกิดผลไม่ได้มรรคไม่ได้ผลก็จะไปติดอยู่ตรงลาภสักการะไปเห็นไหมเพราะยิ่งไม่ปฏิบัติอย่างเงี้ย ก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยไหมศีลไม่ดีไหมศีลไม่ดีไม่มีศีลแล้วจะปฏิบัติได้ยังไง บางแห่งปฏิบัติเหมือนกันแต่ไม่ได้ปฏิบัติตามคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า ทั้งๆที่ตัวเองตัวเองก็เรียนมาแล้วว่าพระพุทธเจ้าสอนแบบไหนที่ท่านจะตรัสรู้เนี่ยยังไปสอนอย่างอื่นที่นอกเหนือคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ย แล้วจะได้ยังไงจะได้จะได้ผลยังไง จะเกิดปฏิเวทได้ยังไงเพราะไม่ได้ทำ ไม่ได้ ปฏิบัติตามคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า ก็ถึงมีปัญหากันศีลไม่ดี จะทำให้สมาธิไม่ดีมาปฏิบัติก็ปฏิบัติไม่ถูก ไม่ถูกตามพระพุทธเจ้าสอนนะ สมมติสงฆ์บางรูปอีกก็ไม่ใช่หน้าที่ของสงฆ์เนี่ยก็ไปทำเห็นไหมบางคนก็ออกไปช่วยเหลือชาวบ้าน ไปนู่นที่เรื่องของ ชาวโลกทำพระพุทธเจ้าก็ตัดแล้ว ภิกษุสงฆ์ในพระ ในศาสนาพุทธเนี่ยต้อง ต้องไม่มีภาระอะไรที่จะต้องรับผิดชอบนี่ภาระจะต้องไปหาไปบิณฑบาตมาเลี้ยง บางแห่งก็เลี้ยงเด็กกำพร้าบางแห่งก็เป็นเลี้ยงคนไข้เห็นไหม วันๆตัวเองก็ตะลอนตะลอนหาบิณฑบาตหาเงินเพื่อจะมาจุนเจือ นี่มันเป็นหน้าที่ของสงฆ์หรือเปล่า ไม่ให้ไปดู ตรงไหนทำก็ไปดูตัวเองก่อนพระพุทธเจ้าสอนอะไรแสดงว่ามาบวชไม่ได้อะไร สึกไปจะดีกว่ามันจะได้อย่างเงี้ยก็ปราบตลอด จิตตัวเองก็เศร้าหมองตลอดนะไม่ภาระที่จะต้องมาพระพุทธเจ้าก็ตัดแล้ว มาบวชแล้วก็ต้องอย่าให้มีภาระมีหน้าที่สองอย่างเองแล้วทำหรือยัง ไปทำนอกเหนือจากที่พระพุทธเจ้าสอนแสดงว่าไม่ใช่สงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าแล้ว บางแห่งเหมือนกันบางวัดอย่างเงี้ยเอาอะไรมาก็ไม่รู้เจ้าพ่อเจ้าแม่ กุมารทองกุมารทองอะไรมาอย่างเงี้ยเอามามอมเมาประชาชนถามว่าได้อะไรอ่ะ พระพุทธเจ้าตัดให้ทำแบบนี้เหรอใช่ไหม ปลุกเสก ถามว่านั่นเป็นคำสอนพระพุทธเจ้าเหรอ อุตส่าห์บวชมาแล้วทั้งทีอย่างเงี้ยมามอมเมาประชาชนเห็นไหม วัดมัน ในวัดมันต้องมีพระพุทธรูปเห็นไหมมีองค์แทนของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่เอาเจ้าพ่อเจ้าแม่มาไว้เห็นไหมเอากุมารทองมาไว้เห็นไหม นี่หรือหลักทำคำสั่งสอนพระเจ้าไปไหนหมด เพราะไม่มีไม่รักษาศีลตั้งแต่แรกเลยมันปัญหามันถึงเกิดขึ้น เพราะทำคนที่บวชมานี่แหละตอนนี้ก็คือ ภิกษุนี่แหละตอนนี้กำลังมีปัญหาอยู่ ตอนนี้อุบาสกอุบาสิกา หลายๆท่านก็เบื่อแล้วที่จะเข้าไปทำบุญที่วัด ก็ไม่อยากจะ ศาสนาเนี่ยมันไม่เสื่อมหรอกศาสนาท่านก็ยังดีเหมือนเดิมนะแต่สมมุติสงฆ์ทั้งหลายทั้งปวงทำให้คนเสื่อมจากศาสนา ทำให้คนที่กำลังจะศรัทธาในพุทธศาสนาอุบาสกอุบาสิกากำลังศรัทธาในพุทธศาสนาเออไปทำบุญที่วัด ไปทำบุญทำกุศลต่างๆกสิณกฐินผ้าป่า งานวัด วันสำคัญทางพุทธศาสนาก็เข้าวัดไปปฏิบัติธรรม ตอนนี้ก็คือทำให้คนเสื่อมจากศาสนา คนไม่เข้าวัดเข้าวามันเป็นบาปมหันต์เลยสำหรับคนที่ทำให้ คนเสื่อมจากคนที่กำลังจะศรัทธาในพุทธศาสนาเสื่อมศรัทธาในพุทธศาสนา ท่านรู้หรือเปล่าว่าท่านทำอะไรลงไป ตรงนี้ทำให้ท่านตกนรกได้ ไม่ใช่ว่าตอนเนี้ย ศีลผิดศีลทุกข้อตกนรกทุกข้อเนี่ยท่านผิดกี่ข้อเข้าไปละ แล้วยังทำให้ตัวเอง เสื่อมแล้วยังทำให้คนอื่นเสื่อมจากศาสนาอีกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ต้องช่วยกัน ไม่ใช่ว่าเออ ทุกหน่วยงานต้องร่วมกันช่วยกันว่าเอออันไหนไม่ดีเนื้อร้ายตรงไหนไม่ดีก็ตัดทิ้งไป ทำใหม่ตอนนี้มีโอกาสแล้วตอนนี้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับพุทธศาสนาเนี่ยต้องมาร่วมมือกันเพราะว่าตอนนี้ อันไหนไม่ดีตัดทิ้งไปอันไหนไม่ดีวัดไหนวัดวาอารามตรงไหนให้มีแต่ พระพุทธรูปก็พอพระองค์แทนพุทธเจ้าก็พอเจ้าพ่อเจ้าแม่ทั้งหลายนะเอาออกจากวัดไป ไม่ใช่มามอมเมาประชาชนนะมอมเมาประชาชนไม่ว่าตัวเองก็ไม่ปฏิบัติอีก เอาใหม่ ทุกคนช่วยกันหลายๆฝ่ายช่วยกัน ให้มาเหมือนให้มาให้ให้เราบำรุงพุทธศาสนาให้ครบ ห้าพัน ปี เราต้องช่วยกันอุบาสกอุบาสิกาอย่าเพิ่งท้อเพิ่งถอยในการ ทำบุญทำกุศล เราต้องดูพระเป็นละ ตอนนี้อุบาสกอุบาสิกาเราต้องมาศึกษาธรรมะหน่อย ว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไรเราก็จะดูพระเป็นจะดูสมมุติสงฆ์เป็น ว่าเออองค์เนี้ยมันสมควรที่เราจะมากราบไหว้ไหม ท่านปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าสอนไหมเห็นไหมมีปริยัติและปฏิบัติเกิดปฏิเวทที่มาสอนญาติโยมในวัด มีสอน การนั่งสมาธิไหมสอน ญาติโยมทั้งหลาย ให้ปฏิบัติธรรมให้ได้มรรคได้ผลหรือเปล่า เราต้องทำเหมือนสมัยพุทธกาล สมัยพุทธกาลเนี่ยเพราะว่าประชาชนน่ะอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยเขาปฏิบัติธรรม เขาได้เป็นอริยะบุคคลตั้งแต่พระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามี สงฆ์สงฆ์สาวกพุทธสมมุติสงฆ์ ที่ไม่ได้ปฏิบัติ ตามคำสั่งสอนเขาไม่ใส่บาตรให้ฉันเลยนะ เขาไม่ให้เลยเขาประท้วงเขาไม่ไม่ให้เลย ตราบใดที่ ไม่ปฏิบัติ ตามมรรคมีองค์แปดนะ ไม่มีศีลสมาธิปัญญาเนี่ย ประชาชนคนทั่วไปเนี่ยอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยไม่ใส่บาตรให้ฉันเลย เราเนี่ยถ้าเราเป็นอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยเราถ้าเรามาปฏิบัติธรรมศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้า ถ้าเรายังคิดว่าพึ่ง สมมุติสงฆ์ไม่ได้เรามาศึกษาดู ทีนี้เราก็จะดูสมมุติสงฆ์เป็นแล้วเราจะรู้ว่าเออองค์ไหนปฏิบัติไม่ปฏิบัติวัดไหนปฏิบัติดีหรือไม่ปฏิบัติสงฆ์สาวกในวัด เป็นสมมุติสงฆ์หรือเป็นสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า เราก็เลือกทำบุญได้ใช่ไหม ถ้าเราไปทำบุญกับ สมมุติสงฆ์คนที่ไม่มีศีลไม่มีธรรมเห็นไหมเราก็ไปไหว้เราไปไหว้อะไรอย่างเห็นไหม พระที่ไม่ได้ปฏิบัติอย่างเงี้ยเห็นไหมเราไปไหว้อะไรเห็นไหมบาง บางสมมุติสงฆ์บาง บางรูปอย่างเงี้ยโลภะเต็มเต็มเห็นไหม ตายไปไปไหนไปเกิดเป็นเปรตเราไปไหว้เราไปไหว้เปรตเราจะได้บุญไหมจากการไปไหว้เปรต บางคนเราไปไหว้สัตว์นรกอย่างเงี้ย เราจะได้บุญไหม อย่างเงี้ยเพราะว่าไม่ทำหน้าที่ของตัวเองไม่มีวัดปฏิบัติปฏิบัติ ไม่มีศีลไม่มีสมาธิไม่มีปัญญาหมายถึงต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ไม่ต้องไปอ้างหรอกว่าเออโดน ผู้หญิงเข้าหามันไม่ใช่ถ้าคุณมีศีลก็เหมือน ปุถุชนคนธรรมดาถ้ามีศีลห้าอย่างเงี้ย เราก็จะไม่ไม่ประพฤติผิดในกามเอาเอาข้อเดียวกับที่สมมุติสงฆ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้ เห็นไหมถ้ามีศีลดีอย่างเงี้ยต่อให้ผู้หญิงสวยแค่ไหนเห็นไหมเราก็จะไม่ไขว้เขวไป เห็นไหมท่านก็เหมือนกันเพราะเนี่ยสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อไม่ได้รักษาศีลพอไม่รักษาศีลศีลก็ไม่รักษาท่าน ท่านให้เกิดเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ให้เราชาวพุทธทั้งหลายเนี่ยอย่าอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยต้องช่วยกันเพื่อจรรโลงพระพุทธศาสนาเราต้องรู้จักแยกแยะ ว่าเออพระองค์ไหนสมมุติสงฆ์องค์ไหนเป็นสงฆ์สาวกหรือเป็น สมมุติสงฆ์ให้เรารู้จักเลือกทำบุญไม่ใช่ว่าเราจะทำบุญแต่วัดใหญ่ๆ ปริญญาสูงๆอย่าไปคิดอย่างนั้นเราต้องปฏิบัติทำบุญกับพระที่ท่านปฏิบัติ แต่ต้องปฏิบัติจริงๆนะ ถ้าเราปฏิบัติถ้าเรามีศีลเนี่ยถ้าคนเรา อุบาสกอุบาสิกาเนี่ยถ้าเรามีศีลเราจะรู้ว่าใครมีศีลหรือไม่มีศีลใช่ไหม ถ้าเราอีกหน่อยถ้าเราทรงฌานได้อย่างเงี้ย ยิ่งเราเออได้ถึงฌานสี่อุเบกขาเนี่ยเราไปวัดไหนเราก็จะรู้แล้วพระองค์นี้เป็นยังไงเห็นไหม เราก็จะรู้แล้วเราสมควรที่จะอัญชลีสมควรที่จะไปกราบไปไหว้หรือเปล่า เห็นไหม ให้เราไปคิดพิจารณาดูเราต้องศึกษาพระธรรมวินัยหน่อยอย่างเราเราอย่างพวกเราฆราวาสญาติโยมเนี่ยเราแค่ศึกษา ว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไรท่านทำยังไง เราปฏิบัติตามท่านอย่างเงี้ย ได้ทุกคน ให้เราไปคิดพิจารณาดูว่ามันจริงหรือไม่จริง เพราะศาสนาพุทธเป็นศาสนาของผู้มีปัญญา ทีนี้เราก็เอา จิตหรือความรู้สึก มาตั้งที่กลางกระหม่อม เลื่อนความรู้สึกไปที่คอสองข้าง เลื่อนไปตามหัวไหล่ทั้งสอง เลื่อนไปตามโคนแขนทั้งสอง จนถึงข้อศอก เลื่อนไปตามปลายแขนทั้งสอง จนถึงข้อมือ ถึงฝ่ามือ และยกมือขึ้นพนมเราจะแผ่เมตตา